หญิงสาวไม่พอใจอย่างมาก และถามว่าคิดจะรับผิดชอบแค่นี้หรอ สวัสดีค่ะ เล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงข้อสรุปดราม่าในช่วงก่อนค่ะ ที่หญิงสาวเนี่ยเจอฟันในเค้กของ Starbucks ค่ะ เรื่องราวเกิดจากมีหญิงสาวคนนึงเนี่ยได้โพสต์ข้อความลง Facebook ส่วนตัวค่ะ เมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ว่าได้สั่งสตาร์บัคสาขานิมมานเชียงใหม่ผ่าน Grab ค่ะ โดยได้สั่งขนม brownie และกาแฟนะคะ เมื่อเปิดขนม brownie ที่เขาสั่งมาแล้วเนี่ย ก็ได้เจอสิ่งแปลกปลอมค่ะ ซึ่งสิ่งแปลกปลอมนั้นนะคะ มีลักษณะคล้ายฟันค่ะทำให้เขาโพสต์ IG ส่วนตัวนะคะ และทาง Starbucks นะคะ ก็ได้ติดต่อกลับมาว่าจะคืนเงินในส่วนของขนม brownie ให้นะคะ ซึ่งเป็นราคา 85 บาทค่ะทำให้หญิงสาวไม่พอใจอย่างมาก และถามว่าคิดจะรับผิดชอบแค่นี้หรอ และหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้กระจายไปทั่วโลกโซเชียลนะคะทำให้มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะ ว่าทำไมร้านกาแฟที่ดังระดับโลกเนี่ยถึงได้รับผิดชอบเพียงแค่นี้ค่ะทำให้ Starbucks ออกมาแสดงความรับผิดชอบนะคะ แต่ว่าก็ขอตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งค่ะ ด้วยการขอสิ่งแปลกปลอมที่คล้ายฟันจากผู้เสียหายเพื่อไปตรวจสอบ และผู้เสียหายก็กลับตอบมาว่าได้ทิ้งทั้งหมดไปแล้วค่ะ สตาร์บัคจึงออกมาชี้แจงว่าในขั้นตอนการผลิตทุกอย่างเนี่ยมั่นใจว่าเป็นไปตามมาตรฐานค่ะ ทั้งการคัดเลือกผู้ผลิต วัตถุดิบที่ใช้ทำ การตรวจสอบสิ่งแปลกปลอมในสินค้า และบริการ Delivery ที่มีการปิดผนึกอย่างดีก่อนถึงมือลูกค้า ทาง Starbucks ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานแน่นอนค่ะ สุดท้ายนะคะ เหตุการณ์นี้ก็ยังไม่สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ค่ะ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งแปลกปลอมนั้นมาจากทาง Starbucks หรือไม่ค่ะ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าผู้เสียหายจะเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองต่อ หรือว่าเรื่องเนี่ยจะจบเพียงแค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเล่าให้เพื่อนฟังก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวไหนหรืออยากจะให้เล่าข่าวไหนให้ฟังนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ